อ้าวพี่เป็นอะไรมา
เป็นคล้ายๆกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นเดี๋ยวตรวจดูก่อนนะ
ครับ
เอ๊ หัวใจโตนะตับพี่ก็ไม่ดีนะ กระดูกต้นคอกับหลังก็ไม่ดีนะพี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ต้นคอเคลื่อนกระดูกต้นคอเคลื่อนกระดูกหลังแตกนะ
ครับ
ใช่ไหม
คอเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
เออ เอ้าผมจะเสกทั้งตัวเลยนะอัดเครื่องเทอร์โบเลยนะ
ครับ
ทำบุญทั้งสามร้อยวันไหนก็ได้นะ
ครับ
เออชำระหนี้สงฆ์นะอุทิศพญานาคเจ็ดหัว งูเห่าดำ อะไรเนี่ย เสือสมิงปอบ มดปวก เรียกผีดำก็ได้แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นแหละ ที่ผมสื่อนะไปทำดูนะที่เขาสิงอยู่ในตัวพี่นะ
ครับ
อยู่เฉยนะ เอาสร้อยมาพี่เดินดูเช็คร่างกายเลย อัดพลังทั้งตัวแล้วใส่เทอร์โบไปแล้ว ใส่ใส่เครื่องเทอร์โบไปแล้ว เป็นไง
มันมันกึบตั้งแต่อาจารย์
ดีไหม
เอาขาวางแล้วครับ
อ่า
ดังกึบเลยครับ ตรงตรงเนี้ย
องค์ปฐมท่านเหยียบให้องค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกท่านเหยียบให้เป็นไงศูนย์ถึงร้อยพี่โลกกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบครับ
เออไม่มีอะไรแล้วหายสนิทแล้วพี่ไปไหว้ขอพระนะพี่นะขอพระร่ำรวยอ่ะ